แล้วการเรียนรู้ก็ต้องเป็นนวัตกรรม การรับมือกับฝุ่นก็ต้องเป็นนวัตกรรม ต้องเป็นความ smart smart
ทีมงานจึงทดลองจัดกระบวนการห้องเรียนสู้ฝุ่น ด้วยเชื่อว่าการเรียนรู้เรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นของการสร้าง
ได้รับผลกระทบด้วย แล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่ผู้หญิงตั้งครรภ์เด็กในท้องนะคะ เพราะเด็กในท้องหายใจผ่านรกของแม่ แม่หายใจเอาอะไรเข้าไป ลูกก็ได้รับเช่นนั้นนะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องวัดฝุ่นค่ะ ลองดูนะคะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่าเท่าไหร่ แล้ววันนี้มันมีผลกับสุขภาพเราไหม มันสองร้อยกว่า ถามว่าสองร้อยกว่าเป็นกี่เท่าแล้ว ค่ะ เป็นกี่เท่าของค่ามาตรฐานด้วยเหงื่อนะคะ มันจะวนเวียนเราอยู่ในนี้ พออีกปีนึงเราเจออีกนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ปริมาณก็จะเข้าไปอีกสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ดูค่ะ การเผานะคะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ทำให้เกิดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือเรา ขอโชว์แป๊บนึงค่ะ คุณพี่โชว์หน้าหน้าจอไปนี่เองนะคะ ใครลงไม่ได้ยกมือนะคะ เดี๋ยวจะมีทีมงานไปช่วยดู ใครที่โหลดไม่ได้อยากโหลดได้จะค้างไว้ให้อยู่นะคะ ก่อนที่เดี๋ยวเรากลับ
นี้นะครับแผ่นฟอร์มตัวนี้ ให้เอาสีขาวออกด้านนอกสีคนข้างๆนะ ได้ไหมครับ ว่าวันนี้ ค่าเท่าไหร่เล่นกลางสนามได้ไหม สมมติวันนี้ค่าฝุ่นสองร้อยกว่าแล้วยังมีเด็กเล่นเนี่ย ผมว่าคุณครูต้องต้องนั้นแล้วนะครับต้องระวังละ
เราก็สืบเนื่องจากว่าอย่างกองการศึกษาเนาะได้ดูแลเด็กปฐมวัยและเนื่องจากสถานการณ์ของบ้านเราอะค่ะฝุ่นเยอะแล้วผู้ปกครองครูเองหรือว่าตัวเจ้าที่เองไม่มีความรู้ด้านฝุ่นว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมีโทษยังไงบ้าง ว่าไอ้โมเลกุลเล็กๆเนี่ยเพราะมันเข้าไปสู่ปอดเราเลยมันไม่สามารถกรองได้ไงค่ะแล้วก็เลยเอ๊ะอยากหาวิทยากรที่เขามีความรู้ด้านนี้โดยตรงเราก็เลยประสานไปโรงเรียนปลอดฝุ่น แล้วก็ได้ดรแจงเนี่ยค่ะมาให้ความรู้ก็วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะจริงๆคือจากที่ไม่มีความรู้เลยแล้วก็อย่างน้อยยังผู้ปกครองเขารู้ว่าเออออกที่กว้างที่โล่งเลยค่ะก็ต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันให้เด็กด้วยผู้ปกครองด้วยเพื่อไม่ต้องได้รับฝุ่นโดยตรงเนี่ยค่ะปลอดภัยต่อเด็กด้วยแล้ว แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยเราก็จะไปต่อยอดในศูนย์เนื่องจากเรามีศูนย์เก้าศูนย์อันนี้เป็นศูนย์แรกที่เราเริ่มปีหน้าเราก็อาจจะของงบจากกองทุนหลักประกันสุขภาพคือของกองสาธารณสุขก็จะมาช่วยในของส่วนอื่นที่เหลือเงี้ยค่ะก็จะไปต่อยอดเรื่อยๆแต่วันนี้ก็คือได้ได้ คุณครูศูนย์อื่นมาด้วย ก็อย่างไรก็ คุณครูก็อยากจะไปให้ความรู้ผู้ปกครองที่ศูนย์ตัวเองด้วยเงี้ยค่ะ กับเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
คือที่ที่วันนี้ที่เรามาเนี่ยนะคะคือตำบลแม่ยาวค่ะตำบลแม่ยาวเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองนะคะจังหวัดเชียงรายจริงๆแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เสี่ยงสำหรับการเผาในพื้นที่โล่งนะคะเป็นหนึ่งในพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษของจังหวัดเชียงรายอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้ทางพื้นที่ได้เห็นความสำคัญเรื่องของผลกระทบสุขภาพจาก PM สองจุดห้า และการปกป้องตัวเองโดยเฉพาะเริ่มต้นที่ศูนย์เด็กเล็กนะคะที่นี่น่าสนใจคือเขามีทั้งหมดตั้งเก้าศูนย์แต่เริ่มต้นเนี่ยนะคะคือคุณครูเองนะคะผู้อำนวยการของโรงเรียนเนี่ยก็ถามไปว่าเราจะทำยังไงที่จะสอนผู้ปกครองนะคะแล้วก็คุณครูให้รู้จัก พิษภัยของมันว่ามันมีผลกระทบกับสุขภาพยังไงไปจนถึงต้นตอและสาเหตุนะคะวันนี้เราก็เลยจัดอบรมโดยเฉพาะเลยเรื่องหน้ากากแล้วก็เรื่องผลกระทบทางด้านสุขภาพค่ะ หน้ากากตัวนี้นะคะก็คือเป็นหน้ากากที่กันฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นนวัตกรรมของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะร่วมกับเติมเต็มแล้วก็ห้องเรียนสู้ฝุ่นก็เราได้รับมอบมาจากในบริษัทในเครือของกระทิงแดงนะคะที่มอบให้คนภาคเหนือเกือบ สองหมื่น ชิ้นไปให้ผู้กลุ่มเสี่ยงนะคะหน้ากากตัวนี้ค่ะคือไม่ต้องเสียเงินซื้อทุกวันไม่ต้องซื้อทิ้งแล้วซื้อใหม่นะคะแต่ตัวนี้มันใช้ได้ตลอดทั้งปีทำความสะอาดได้แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองแต่ความยุ่งยากของมันเนี่ยยังมีอยู่นะคะเพราะออกแบบมาในลักษณะของเชิงวิศวกรรมและทางการแพทย์นะคะก็คือจะใส่เพื่อปิด ให้ฟิตกับหน้าตัวเองนะคะเพื่อป้องกันการเข้าออกและมีแผ่นกรองอยู่ตรงนี้ค่ะความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขากันฝุ่นขนาดเล็กโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า ได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ